โอเคนะครับผมก็กลับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ และท่านผู้ชมเข้ามาใหม่ทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูต้นไม้นะครับที่ เริ่มที่จะไม่โตนะครับ ผมเริ่มที่จะชะงักนะครับ เราต้องรีบดูรีบสังเกตนะครับ แล้วก็รีบแก้ไขปัญหาก่อนที่ต้นไม้จะไม่โตนะครับ เราต้องดูแล้วก็สังเกตดีๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเรารอจนกว่าต้นไม้จะงักนะครับ จนกว่าต้นไม้จะไม่โตเนี่ย เราจะเสียเวลาตรงนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ กว่าเราจะปรับให้ต้นมันฟื้นขึ้นมาได้นะครับ กว่าจะทำให้ มันโตได้แบบปกตินะครับ เราก็ต้องรีบสังเกตโดยรวมก่อนนะครับ แบบ ต้องดูก่อนเลยครับ ไม่งั้นนะครับ ต้นจะค่อนข้างโตช้ามากนะครับ เราต้องดูดีๆเลยนะครับ ดูอย่างต้นไม้ต้นนี้นะครับ เห็นไหมตอนแรกเนี่ยโดนแมลงกินนะครับผม ต้นไม่โตเลยนะครับ โดนแมลงกินหนักนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเริ่มที่จะแบบฟื้นมาแล้วนะครับ เริ่มที่จะสวยงามขึ้นมานะครับ เห็นไหมทุกคน อ่า เห็นไหมทุกคนดู กับอันนี้ไว้นะครับ ดูดูแบบนี้ไว้นะทุกคนดูเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาดูพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ ต้นแบบเริ่มที่จะขาดอาหารนะครับ เริ่มที่จะไม่โตนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นต้นคู่นะครับ อืม งามมากนะครับ ต้นนี้ชุดนี้งามมาก เห็นไหมดู โอ้ยงามเหลือเกินนะครับ อันนี้เป็นต้นไม้ปันก้านแดงนะครับต้นเนี้ยแต่ว่ายังไม่แดงจ๋านะ แต่อันนี้เป็นต้นไม้พันเหรียญทองนะครับ เห็นไหม ดูดิ อย่างสุดนะครับ นะทุกคนจำไว้นะครับ ลักษณะใบนะครับ ลักษณะยอดนะครับ เอาไว้นะ แล้วก็มาดูกับต้นนี้นะครับ นี่ครับผม อาการต้นที่เริ่มจะงักนะครับ อาการของต้นไม้ที่เริ่มจะไม่โตนะครับ เห็นไหมทุกคนว่า ใบของเขานะครับ ใบของต้นนี้นะ แทบจะไม่ค่อยโตนะครับ ปกติเนี่ยตอนเล็กๆเห็นไหมใบจะโตมากนะครับ ตอนนั้นตอนนี้ยังไม่โดนแมลงกินนะครับ แล้วก็ใบเขาเนี่ย อย่างต้นที่แล้วก็คือใบจะเขียวเข้มนะครับ แต่ต้นต้นนี้ใบแบบ ไม่ได้เลยนะครับ เป็นเขียวอ่อนนะครับ อันนี้แสดงว่ายังขาดไนโตรเจนอยู่นะครับ ไม่ว่าดูยอดเห็นไหม อ่า อันนี้ปีมันแบบเล็กมากนะครับ ค่อนข้างเล็กมาก นะ เนี่ย อันนี้คือเริ่มแล้วนะครับ เริ่มที่จะขาดสารอาหารนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะโดนกรดนะครับ อันนี้เราก็ต้องแก้ความเป็นด่างนะครับ แล้วก็หาปุ๋ยพวกไนโตรเจนนะครับ มาใส่นะครับ หรือว่าจะเป็นน้ำบ่อส้วมก็ได้นะ เอามาใส่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีปุ๋ยอีกหลายๆอย่าง เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ทุกคนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอผมกำลังทดสอบอยู่นะครับ ว่าใช้ได้ผลหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าใช้ได้ผลดีนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่าอันนี้นี่คือลักษณะนี้นะทุกคนดูไว้นะอ่าแล้วก็มาดูกับต้นที่เราดูเมื่อกี้นะครับ อ่าเห็นไหมต่างกันเลยไหมเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมว่าต่างกันมากนะครับ เราแค่ดูสี ลำต้นนะครับกับดูสีใบก็คือต่างกันแล้วนะครับแล้วก็ดูสีลำต้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมอ่านี่นี่นี่นะ อ่า ลำต้นปกติจะไม่ต้องเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ดูต้นนี้ต้นนี้หลังจากที่โดนแมลงกินนะครับเริ่มฟื้นมาแล้วนะทุกคนเห็นไหมว่าใบเขียวแล้วก็ ตรงอันนี้ปียอดนะครับเริ่มเดินขึ้นมาแล้วนะเริ่มงามขึ้นนะครับก็เริ่มฟื้นเริ่มเดินขึ้นมาแล้วนะครับต้นไม้ต้นนี้นะครับ งามขึ้นนะทุกคน อ่าสวยอยู่สวยอยู่ แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นกิ่งต้นนะครับ เห็นไหม ปลูกกิ่งต้นปุ๊บผมก็ได้ตัดท็อปนะครับแล้วก็เขาขึ้นมาสองลำต้นนะครับนี่ก็เห็นไหมว่าค่อนข้างที่อันนี้ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราต้องเพิ่มกับพวกขี้วัวหรือว่าเป็นจุลินทรีย์นะครับสังเคราะห์แสงให้เขาหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าดูจากใบจากยอดก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับผมไม่แย่มากนะครับ เห็นไหมมีมีสามอีกนะเนี่ยอันเนี้ยมีสามเขาก็เพิ่งออกสามมานะครับแล้วก็เขามีสามอีกแล้วอ่าแล้วก็เดี๋ยวไปดูต้นอื่น ต้นนี้คืออาการนี้เริ่มฟื้นนะเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับก็คืออาการจะคล้ายๆกันนะครับแต่เราจะสังเกตตรงใบของต้นนะครับใบของเขาเนี่ยจาก ตอนแรกมันจะแบบเหลืองๆอยู่พอเราแก้แล้วก็จะมีเขียวตรงกลางออกมาเรื่อยๆนะครับมันจะค่อยๆเขียวเข้มไปเองนะอ่าเห็นไหม ข้างล่างนั้นใบดำเลย แก่มากนะครับอันนี้ต้นไม้พันเหรียญทองเหมือนกันนะครับ ก็สวยอยู่นะครับ นี่อาการแบบชัดเลยนะครับตอนแรกเห็นไหมว่าสมบูรณ์นะครับพอโตขึ้นมาใบเริ่มเปลี่ยนนะครับต้นนี้ ต้นไม้ต้นนี้ใบเริ่มเปลี่ยนนะครับนี่เห็นไหมยอดเหมือนกันกับต้นแรกต้นที่สองเลยเห็นไหมครับทุกคน กิ่งก้านก็จะลีบนะครับมีปัญหานะครับอันนี้เราก็ต้องแก้นะครับอันนี้คือเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าต้น ต้นไม้ต้นนี้ไม่โตนะครับเราก็ต้องหาปุ๋ยมาใส่หรือว่าแก้ปัญหาจากโดยตรงที่มันเขาเป็นนะครับเราต้องแก้ปัญหาให้ถูกจุดนะครับถ้าเราแก้ไม่ถูกจุดเนี่ยก็ยากนะครับกว่าจะเรียบร้อยได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้สาเหตุมาจากการโดนแมลงกินนะครับก็เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมว่า ปียอดเล็กมากๆนะครับนี่แหละความไม่สมบูรณ์นะปียอดเล็กขนาดนี้นะครับแล้วก็ใบเปลี่ยนสภาพนะครับเห็นไหมว่า เครื่องเนี้ยพวกเนี้ยอาถ้าขึ้นสีม่วงเนี้ยขาดอาหารของไอ้ธาตุสังกะสีนะครับเนี่ย หลักๆเลยนะครับเราก็ต้องหาพวกนั้นมาใส่นะครับธาตุอาหารเนี่ยก็จะมีจากพวกกระดูกนะครับเปลือกอ่าเปลือกไข่นะครับพวกเศษก้างปลาเศษอาหารนะครับที่เป็นของเนื้อสัตว์นะครับเอามาใส่ได้เลยท่านคนนะครับแล้วก็พวกนั้นมันจะย่อยสลายลงไปเองนะครับก็จะช่วยได้อีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมทุกคน คือเราดู จากตัวยอดของต้นไม้ต้นนี้นะครับดูได้เลยนี่เห็นไหม เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหนักเลยเนี่ย อันนี้มีโดนกรดด้วยนะครับแล้วก็ขาดอาหารด้วยนะเห็นไหมดูยอดเห็นไหม ต่างกันเลยนะครับต่างกันมากนะครับแล้วก็มาดูกับต้นนี้ ต้นนี้ถือว่ายังได้อยู่นะครับดูเห็นไหม คือถ้าต้นสมบูรณ์มันต้องแบบนี้นะทุกคน ใบมันต้องต้นของใบนะมันต้องเขียวแบบดำแบบนี้นะครับ ก็อันนี้มีมีสามด้วยนะทุกคน มีสามด้วยอันนี้ สวยอยู่เนี่ยตัวนี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะเพราะว่าตัวนี้ใบใบของต้นไม้เนี่ยก็งามขึ้นนะครับเออ แต่พอมาดูกับต้นนี้เปลี่ยนไปเลยนะทุกคนต่างไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็อาการเริ่มนะครับอันนี้อาการเริ่มนะครับ ยังไม่เป็นอะไรมากแต่ว่าอาการเริ่มเราก็ต้องหาปุ๋ยมาใส่แล้วอันนี้ก็ยังขาดปุ๋ยเหมือนกันนะครับ เห็นไหม ความเปลี่ยนแปลงแบบเยอะนะครับแต่อันนี้ก็มียอดคู่อยู่นะครับอันนี้ นี่เห็นไหมเป็นปุ่มแล้วนะครับ อ่างามขึ้นนะครับ นี่ตอนนี้ต้นผมเริ่มอาการที่จะเป็นเหมือนกันอีกแล้วนะครับ นี่แบบเห็นไหมว่าในปียอดนะทุกคน เนี่ย มีอยู่ตุ๊ดเดียวนะครับอันนี้แน่นอนเลยว่าต้นเริ่มที่จะไม่โตนะครับเริ่มที่จะขาดอาหารนะครับเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ เห็นไหมคือสภาพเนี่ยทุกคนต้องหาปุ๋ยหาอะไรมาใส่แล้วมาแก้ปัญหาแล้วทุกคน เนี่ยเหมือนกันทุกต้นนะครับเนี่ยแล้วแบบเนี้ยครับไม่โตเลยนะแบบต้นโตช้ามากนะครับเมื่อมาเจอกับสภาพนี้นะทุกคนต้องแต่งนะครับผมทุกคนต้องแก้ปัญหาแล้วนะครับเมื่อเราเจอสภาพนี้นะไม่งั้นเราปล่อยไว้ไม่ได้นะครับมันจะไม่โตนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างอย่างได้ชัดนะครับนี่นะ แล้วก็ใบเนี่ยก็เหลืองด้วยนะเห็นไหม แบบเน่าเลยทุกคน เนี่ยคืออันเนี้ยโดนกรดของดินนะครับแล้วก็การอาหารนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับนี่ อาการเห็นไหม คือใบกู้ยอดใต้ขึ้นสีเนี่ยแน่นอนครับขาดสารอาหารต้านอาหารหลักด้วยนะครับเราต้องหามาใส่นะทุกคน เนี่ยเป็นเหมือนกันทุกทุกต้นเลยนะครับ เป็นเหมือนกันเลยแล้วก็เดี๋ยวไปดูต้นที่ ไปดูต้นไม้ที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับก็ตอนนี้ก็มีอยู่ไม่กี่ต้นนะที่สมบูรณ์นะก็คือมีอยู่ต้นนี้หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่เพราะว่าดูจากใบข้างล่างใบยอดนะครับก็ถือว่าเป็นปกตินะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับเริ่มฟื้นนะอ่าเห็นไหม เริ่มงามขึ้นนะครับ เนี่ยคูยอด แล้วก็นี่ต้นที่สมบูรณ์นะครับนี่มันต้องแบบนี้เห็นไหม เห็นไหมทุกคน ตัวนี้หลายคนนะครับงงว่าเป็นต้นอะไรนะครับอ่า เป็นต้นไม้ พันเหรียญทองเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีอัปเดตนะครับเป็นต้นนี้นะครับผมเมื่อปลูกเมื่อสี่เดือนก่อนนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูความแตกต่างนะครับเดี๋ยวจะทำอีกหนึ่งคลิปนะครับให้เป็นคลิปเต็มของต้นนี้เลยนะครับทุกคนหลายคนถามกันเข้ามานะครับพี่ พี่ครับต้นต้นที่พี่อ่าเอาเอากิ่งพันธุ์มาติดตาอยู่ไหนครับ อ่าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งต้นนะครับอันนี้เริ่มฟื้นนะทุกคนเริ่มฟื้นนะครับเพราะว่าตอนแรกก็โดนหนักเหมือนกันนะครับอ่าสวยงามนะครับผม ก็ดูสวนของเรานะครับ อันนี้ก็เพิ่งเริ่มฟื้นมาเหมือนกันนะครับ เริ่มงามขึ้นนะ นี่ความสมบูรณ์แบบนี้เลยครับความสมบูรณ์นี่เห็นไหม สมบูรณ์มากนะครับ เนี่ย ต้องแบบนี้เลยครับความสมบูรณ์ ไม่ว่ายอดกำลังขึ้นดีด้วยนะครับโอ้ต้นไม้นี่สวยมากนะครับ เห็นไหมครับทุกคน สวยงามอย่างแรงนะครับดูนี่ เออเอาเรื่องจัดนะครับ เนี่ยความสมบูรณ์พวกนี้คือความสมบูรณ์หมดเลยนะเห็นไหม ดูจากใบจากอะไรก็คือน่าจะรู้นะครับเพราะว่าใบเนี่ยขึ้นสีขึ้นอะไรของต้นงามมากนะครับสวยงามมากๆนะครับ ประมาณนี้นะผมถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ผมไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับสาระความรู้ดีๆนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ